สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับทางช่องทัดดาวอินดี้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะพามาเดินตลาดนัดคลองถมที่แวงน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้แข่งกับฝนนะคะ แต่แข่งกับเวลาจะมาซื้อของนะคะ วันนี้ออกมา ตลาดที่ไรก็ต้องมีสิ่งที่ต้องรีบทุกครั้งเลยนะคะ ก็อาจจะภาพลายตาไปนิดนึงนะคะไม่พูดมากค่ะวันนี้นะคะ ก็จะพามาเดินนะคะ ก็จะรีบด้วยนะคะ เพราะจะต้องแข่งกับเวลาไปซื้อของที่ร้านค้านะคะ เพราะว่าร้านก็จะปิดนะคะ นี่ก็จะเป็นขายของนะคะ มีหอยนะคะ มียำทะเลอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ คนก็มาเดินจับจ่ายใช้สอยเยอะมากเลยนะคะ นี่ของกินที่ตลาดที่อำเภอแวงน้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หน่อไม้เป็นมะเขือนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะคะ หน่อไม้ก็จะออกเยอะหน่อยนะคะ ก็หากินได้ง่ายนะคะ บางร้านก็จะทำเป็นชงเป็นชุดไว้นะคะ พร้อมสำหรับแกงเลยนะคะ บางร้านก็จะแกงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเดินหาดูของอีกนะคะ ชอบสิ่งไหนก็จะซื้อนะคะ แต่วันนี้ตั้งใจว่าจะมาซื้อขนมนางเล็ดคอยดูนะคะว่า ทัดดาวจะได้ซื้อหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นอาหารทะเลนะคะ หา ซื้อเพื่อไปประกอบอาหารง่ายมากเลยนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ที่ตลาดแวงน้อยบ้านเรานะคะ นี่ก็จะเป็น ร้านขายของนะคะ เป็นของสำเร็จรูปนะคะ เป็นอาหารสำเร็จรูปหรือว่าเป็น อาหารที่แบบว่ายังไม่ได้ปรุงไม่ได้อะไรนะคะข้าวโพดก็เยอะนะคะ ต้ม แล้วก็มียังไม่ต้มก็มีนะคะ แล้วแต่ใครสะดวกชอบแบบไหนก็เลือกหาซื้อได้เลยนะคะ นี่ค่ะตลาดที่บ้านเรานะคะ จันนี้ก็ร้านค้าก็จะไม่เยอะเท่าไหร่เหมือน เดิมเหมือนเช่นเคยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ลงนาลงอะไรมั่งนะคะ ก็ พ่อค้าแม่ขายก็จะอาจจะติดธุระเกี่ยวกับการลงนานะคะ นี่ก็จะเป็น ขายพวกพืชผักนะคะ ที่เก็บมาจากสวนจากอะไรนะคะ ก็จะมีร้านค้าจากชุมชนนะคะ ก็เอาออกมาตั้งขายนะคะ หรือว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายที่แบบว่า มีผักที่แบบว่า รับมาแล้วก็เอามาขายนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็น ร้านที่แบบว่าที่เก็บมาจากตามบ้านตามอะไรที่ปลูกเองหาตามธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นหน่อไม้เป็นผักบุ้งเป็นอะไรนะคะ นี่ก็จะเป็นของค่ะตั้งขายนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบเก็บมาจากบ้านเราทางนั้นนะคะละแวกนี้นะคะ ก็จะรีวิวให้ดูเป็นส่วนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นพวกขนมเป็นผลไม้อะไรนะคะ ช่วงนี้ผลไม้ก็จะรู้สึกว่าแพงเป็นพิเศษนะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ ใครที่ชอบที่อยากกินก็ซื้อรับประทานได้นะคะ ก็จะเป็นพวกยำนะคะยำก็เยอะนะคะ ที่ ยำแบบสำเร็จรูปนะคะ พร้อมที่จะซื้อรับประทานเลยนะคะ แต่ใครที่ สะดวกหรือว่ามีเวลานะคะ อยากจะทำรับประทานเองก็หาเลือกซื้อได้นะคะ วัตถุดิบมีครบค่ะ อาหารทะเลมีครบค่ะ เดินเลือกซื้อได้เลยนะคะ ทุกวันจันทร์ที่ตลาดแวงน้อยบ้านเรานั่นเองค่ะ นี่ก็ตอนเย็นๆแล้วนะคะ5 โมงจะ6 โมงแล้วนะคะ คนก็เหลือน้อยแล้วนะคะ เพราะว่าส่วนมากคนก็จะมาจากไร่จากนาอะไรอย่างนี้ค่ำแล้วก็บางส่วนก็กลัวฝนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงหน้าฝนอยู่เพราะว่า 5 โมง 3 โมง 4 โมงอะไรอย่างนี้ก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแต่ว่า 3-4 วันแล้วยังไม่ตกนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าค่ะเราก็จะเดินดูของนะคะ แต่วันนี้ยังไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า เราต้องเดินชิวๆดูของเดินเล่นรับลมชมวิวบรรยากาศตอนเย็นกันไปก่อนนะคะวันนี้ก็มากับหลานสาวคนสวยนะคะมา2คนนะคะนี่ค่ะก็จะเดินดูนะคะ คอยดูนะคะว่า วันจันทร์นี้เราจะได้อะไรนะคะเพราะว่าวันจันทร์ที่แล้วเราแข่งกับฝนนะคะอารมณ์เสียมากหาของกินก็แบบว่าต้องรีบต้องอะไรนะคะรีบตลอดเลยนะคะเพราะว่ากลัวฝนนะคะระยะทางกลับบ้านเราจากอำเภอก็ประมาณ7 กิโลเมตรก็ไม่ถือว่าใกล้ไม่ถือว่าไกลนะคะก็พอประมาณนะคะพอดีนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นขายเสื้อผ้านะคะก่อนเดินผ่านร้านน้ำหอมก็จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บกันนะคะ2คน ว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีสรุปแล้วก็ต้องเดินกลับมาซื้อนะคะเลือกซื้อน้ำหอมใช้นะคะไม่แพงค่ะเราซื้อกันคนละ20 บาทนะคะหอมติดกายตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะหลังจากซื้อเสร็จแล้วนะคะได้น้ำหอมกันคนละขวดแล้วก็ เดินต่อนะคะนี่ค่ะก็จะผ่านมาทางโซนที่เราจอดรถเอาไว้นะคะแล้วก็จะเดินผ่านร้านขนมนางเล็ดสรุปแล้วนะคะพอมาถึงร้านนางเล็ดก็ พูดคุยกันแต่สรุปแล้วก็คือไม่เอาเหมือนเดิมค่ะนี่ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ ก็ถ้ามีเวลาก็ออกมาเดินนะคะเลือกหาจับจ่ายใช้สอยนะคะของกินก็เยอะนะคะแบบว่าเป็นอาหารแบบว่าพื้นบ้านของที่เก็บมาจากหัวไร่ปลายนาที่แบบว่าเราปลูกเองเนี้ยเขาก็จะนำออกมาจำหน่ายนะคะที่ตลาดคลองถมนะคะก็จะมีทุกวันจันทร์นะคะตอนเย็นนะคะตลาดคลองถมที่อำเภอแวงน้อยนะคะก็จะมีทุกตอนเย็นค่ะนี่ก็เดินมาร้านขายของกินก็เยอะมากเลยนะคะเป็นพวกขาหมูอะไรอย่างนี้นะคะเป็นผลไม้เป็นกงเป็นกล้วยผัดทงผัดไทยอะไรเยอะแยะมีแต่อาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะเลือกซื้อไม่ถูกค่ะนี่ค่ะขนมนางเล็ดเดินผ่านแล้วก็ไม่เอาค่ะเพราะว่ากินชานมไปแล้วก็เลยไม่หิวนะคะนี่ก็จะเป็น ร้านขายเห็ดนะคะก็เดินผ่านเดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่นะคะนี่ก็จะเป็นพวกขายชูชงชูชินะคะนี่ก็เป็นร้านขายปลานิลสดนะคะแต่ก็หมดแล้วนะคะ เพราะว่าขายดีมากเลยนะคะร้านนี้แต่เปิดตลาดมาก็เจอแล้วนะคะบางร้านนะคะก็อยู่มานานมากนะคะนี่ก็จะเป็นโซนขายผักตรงช่วง โซนกลางนะคะเราก็จะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะวันนี้เราก็รีบนะคะไม่ได้แบบว่ารีวิวแบบว่าเดินช้าๆนะคะเราก็ถ่ายคลิปไปแล้วก็เดินเร็วไปด้วยก็อาจจะลายตาก็ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกคนด้วยนะคะนี่ค่ะก็อยากจะให้ดูบรรยากาศตลาดบ้านเราก็จะประมาณนี้นะคะบางจันก็คนเยอะบางจันก็คนน้อยนะคะ ก็มี โซนขายต้นไม้ขายถุงเท้านะคะก็จะมีอาหารทะเลด้วยนะคะตรงโซนกลางก็จะจัดเป็นสัดส่วนนะคะเป็นจานบางจานก็จานละ100ก็มี2อย่างนะคะมีกุ้งปลาหมึกนะคะบางจานก็มีแต่กุ้งบางจานก็มีแต่ปลาหมึกแล้วแต่ความสะดวกนะคะเลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะก็วันนี้ว่าจะมาซื้อ ผลไม้แต่ร้านที่ประจำที่เราเคยซื้อก็ไม่เอามาขายนะคะนี่ก็จะเป็นขาย ต้นไม้แล้วก็ขายดอกไม้นะคะมีสะดวกสบายมากเลยค่ะทุกวันนี้นะคะก็จะมีร้านขายต้มข้าวโพดมานั่งขายอะไรอย่างนี้นะคะนี่ค่ะเป็น ผลิตผลทางการเกษตรนะคะที่ชาวบ้านเราเก็บออกมานั่งขายนะคะเป็นของจากชุมชนเราเองนะคะร้านส่วนมากนะคะที่ขายผักขายอะไรก็จะ มีขายพวกนงพวกน้ำพวกอะไรนะคะมา สามารถมาเดินเลือกซื้อเลือกหามาเดินชมเดินดูได้นะคะของขายเยอะมากค่ะก็จะเป็นพวกลิ้นจี่นะคะหน้านี้ก็จะมีลิ้นจี่ออกเยอะนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นพวกหม่าล่านะคะไม้ละ10 บาทของกินเยอะแยะเลยค่ะมา เลือกดูเลือกหาได้นะคะนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทัดดาวมารีวิวให้ได้ดูนะคะให้รับชมนะคะก็เก็บบรรยากาศนะคะไม่มีอะไรค่ะก็อยากจะให้ดูบรรยากาศนะคะ เกี่ยวกับตลาดบ้านนอกเรานะคะแล้วก็ตลาดตอนเย็นที่บ้านนอกเราเนี้ยเป็นยังไงนะคะก็ทุกที่ก็คงจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะนี่ก็จะเป็นผลไม้อะไรอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ สรุปแล้วตอนสุดท้ายเราก็มาหยุด ที่ร้านนะคะขายของอย่างนี้นะคะหน่อไม้นะคะ